ทอดปลาอะไรเนี่ย ปลากระซิวไม่ใช่เหรอ
ปลาซิวกินปลาฉลาม ก็เลย up size พอแล้ว
อันนี้เราจะทอดปลากระซิวกันนะคะ อุ๊ย
ปลากระซิว up size
อันนี้ปลาที่เราจะทอดนะคะ
อย่าเพิ่งใส่นะ
เหมือนคล้ายๆปลาทูเลยอะ แม่ไม่กระเด็น
ใส่เกลือไปไง
เอาน้ำมันโรยตรงนู้นหน่อยดิ อันนี้เขาเรียกปลาอะไรไม่รู้นะคะ แต่รูปร่างมันเหมือนปลาทูเลยหน้างอคอหัก น่ากินเนาะ เราทำเหมือนแบบจะไปเลี้ยงโรงทานเลย
ทีนี้ไง
กระทะใหญ่มาก
ใกล้สุกไหมกลับยัง ยัง เดี๋ยวพี่ไป กลับได้ปะ พี่เอาไปช่วยผลักตรงหัวมัน ลงเบาๆหน่อยเดี๋ยวน้ำมันกระเด็น พี่ไปไหนไปเอาตะไคร้ก่อน ก็ทำเหมือนปลาทูเค็มเลยเนาะ กัด มาช่วยหน่อยดิ แล้วทีนี้จะจับอะไรล่ะ
หา
ต้องเอาอะไรมาใส่เนาะสารพีไม่มีก็สารพีกินกันเอาหาผ้าอยู่ตัวร้อนหรือต้องหาผ้า
หมดละหลุดหมดละ การใส่ให้แน่นะ
อ่า อ่า อ้าวยกยกยกหน่อยยกหน่อยยกหน่อย อ่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยตอนเนี้ย
นี่ทอดเสร็จแล้วนะคะ ตัวใหญ่มาก กว่าจะสุก
ไปเราไปทอด คั่วพริกกัน พอแล้วมั้ง ไม่แล้ว
ยัง
อะไร มีบางบานแล้วเหนื่อยค่ะ
เรามา ปอกหอม
ถอยหน่อยถอยหน่อย
อันนี้
เอาไปล้างก่อน อ่ะอันนี้ล้างแล้ว
ซอย ซอยที่ทีนะ
จัดไป
น่ะ ทีใหญ่เลยเป็นไง
เลือดชังเลยทีนี้
เมนูนี้เป็นเมนูที่ทำกับข้าวโคตรเหนื่อยอ่ะ
ใช่
แล้วโคตรร้อนอ่ะ
เสร็จแล้วแล้วก็เหลือ หอม อันนี้ก็กรอบแล้วนะคะเดี๋ยวเราขึ้นเลย ไม่เคยตรงเลย ไม่เคยตรงกระมังเลย แล้วก็เหลือมะนาว อันนี้เรากำลังเตรียมเครื่องนะคะ แล้วก็จะ เอาโรยหน้าปลา อันนี้เราก็จะราดน้ำปลาก่อนนะคะ พอไหม
อ๋อไม่ต้องราดเยอะใหญ่
ก็ใส่หลายแซ่บหลาย อันนี้น้ำตาลนะคะ ตกเป็นกอง อันเนี้ย
เอาที่พี่เห็นสมควรเลย
ใส่เหมือนน้ำตาลเลยปะ
ใส่บางๆหน่อยๆแต่ให้ทั่ว
ตามด้วยมะนาว
อืม
พอแล้วมั้ง
ยัง อีกหน่อย เดี๋ยวใส่ไปในถาดให้เขาบีบเองด้วย
ใช่
มาเนี้ยฟ้าอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นตะไคร้ก็หอมนะคะ เราใส่โรยหน้าไป
แล้วใส่หมด
หึ
ใส่หมดเลย ไม่ค่อยได้อยู่ในจานเท่าไหร่หรอกหล่นไปข้างล่าง
เหรอ
อืม
อันนี้เป็นใบมะกรูดกับพริก น่ากินเลยอะ
ขอเสนอเมนูอะไรก็ไม่รู้
เสร็จเรียบร้อยนะคะอันนี้เป็น เมนูปลาทะเล แล้วก็ทอดแบบ อ่าคล้ายๆเหมือนปลาทูเค็มอะ แล้วก็ใส่ชูรสน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำปลาบีบมะนาวแล้วก็มี พริก ใบมะกรูดตะไคร้หอมนะคะใส่ไป ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเมนูนี้ นานแสนนาน